ภรรยาเนี่ยติดความสะอาด รักความสะอาดจนไม่อยากจะมี sex ผมกลุ้มมากต้องทำยังไงดีครับ อืม
เผอิญตอนเนี้ยหมอเพิ่งไปเรียนหลักสูตร Sexual Medicine ที่ธรรมศาสตร์มา
ค่ะ
คือถ้าเธอมีปัญหามากตอนนี้เธอไปปรึกษาเขาได้นะ อันนี้บอกก่อน
ค่ะ <laughs>
ไปปรึกษาอาจารย์ที่โน่นได้ คือในผู้หญิงอ่ะ อันนี้ถือว่าเอามาแชร์กัน เล่าสู่กันฟัง
อา ๆ ๆ ๆ
ในผู้หญิงเนี่ยปัญหาสุขภาพทางเพศที่เราเจอเยอะที่สุดเขาเรียกว่า loss of interest ไม่ใช่เขาไม่อยากนะ
เออ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการด้วย
อือ ๆๆ
แต่มันเหมือนความสนใจต่อการมีเพศสัมพันธ์น่ะ มันหายไป อยู่ดีๆก็หาย
อืม
บางคนก็หายไปตอนหลังตั้งครรภ์ บางทีก็หายไปตอนที่งานมันมีเยอะขึ้น มันมีปัจจัยอย่างอื่นที่เป็นตัวกระตุ้น ทำให้อยู่ดีๆเขาก็เหมือน lost interest คืออยู่ดีๆก็หมดความสนใจที่จะมีเพศ
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์ไป
อ๋อ
มันอาจจะเป็นโดนกระตุ้นจากเรื่องความสะอาดก็ได้อะไรก็ได้ มันจริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่าง
อือๆๆ ๆ
ซึ่งถามว่ามีการรักษาไหม อุ๊ย มีการรักษาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มีเป็นขั้นตอน เขาเรียกว่าอาจารย์เขาเรียกว่า
<laughs>
please it ทีเนี้ยของคุณผู้หญิงเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีอาการแบบนี้ อันดับแรกไม่ต้องตกใจ ไม่ได้ผิดปกติ มีคนเป็นเหมือนเราเยอะ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของผู้หญิงมีปัญหานี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีปัญหานี้ ถ้าเรามีภรรยาที่อยู่ดีๆก็หมดความต้องการทางเพศ คือผู้ชายเขาชอบใช้คำว่าหมดความต้องการทางเพศ แต่พูด
ค่ะ
ภาษาแพทย์เขาใช้คำว่าหมดความสนใจ
<laughs> ค่ะ
เออที่จะมีเพศสัมพันธ์
ฟังแล้วรู้สึกดีกว่าเยอะเลย <chuckles> ค่ะ
เออ หมดความสนใจที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ปกติมาก เจอบ่อย เราไม่ได้เป็นคนเดียว
อืม
และคู่เราไม่ได้เป็นคู่เดียวที่มีปัญหานี้
ค่ะ
มีคู่ที่มีปัญหานี้อีกเยอะมาก เดินมาสิบคนมีอันนี้สี่คน ซึ่งง่ายที่สุด สมมติใกล้ตัวยังไม่มีคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้าน sexology หรือว่าเพศวิทยาเนี่ย เราไปหาคุณหมอสูก่อน คุณหมอสูเนี่ยเขาก็เรียนมาสรีระผู้หญิงเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เขาสามารถประเมินได้เบื้องต้น บางอย่างแค่ให้ consult นั่งคุยกัน บางทีก็อาจจะดีขึ้น หรือถ้าเกิดว่าคุยกัน consult แล้วดูหาสาเหตุยังไม่ได้ ไม่ดีขึ้น มียาช่วยได้ เพื่อพยายามช่วยกระตุ้นให้ความสนใจทางเพศเนี่ยมันกลับมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
หมอว่าน่ารักนะ ก็ไปด้วยกันสองคน เพราะบางทีมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราก็เป็นตัวกระตุ้น
อือๆ
ทำให้เขาเนี่ยอยู่ดีๆก็หมดความสนใจทางเพศ ไม่ใช่ว่าเราลีลาไม่ดีหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า
ค่ะ
สมมุติเราบอกว่าเป็นเรื่อง เอ่อ สุขอนามัยอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็นคนเซนซิทิฟกับเรื่องกลิ่น
อืม
ตอนตอนใหม่ๆอาจจะไม่เป็น แต่หลังท้องเสร็จฮอร์โมนมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีปัญหาอยู่ดีก็เซนซิทิฟกับกลิ่น หรือว่าอายุที่มันเพิ่มขึ้น ฮอร์โมนร่างกายมันฟังก์ชันไม่เหมือนเดิม อะไรที่มันไม่เคย เขาเรียกว่าไม่ได้ไวต่อรสสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงกลุ่มนั้นอยู่ดีๆมันก็เริ่มไวกับกลุ่มนั้นมากขึ้น มันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาหมดความสนใจได้ พวกนี้รักษาได้ค่ะ
ค่ะ
นะ เพราะ แล้วก็ไม่ได้เป็นความผิดปกติอะไร อย่างที่บอกคือ อุ๊ยมีคนเป็นเยอะ
อืม
จูงมือไปปรึกษาได้เลย เป็นสามีที่น่ารักมาก ยังไงลองเปิดอกนั่งคุยกับภรรยาดูว่า
ค่ะ
เอ้ย เราจะกลับมามี สุขภาพทางเพศ หรือว่าของชีวิตคู่ที่แฮปปีทั้งคู่ยังไงได้บ้าง น่ารัก บางคนก็คือหนีหาทางออกอย่างอื่นไปแล้วนะพี่ต่างเนาะ
<chuckles>
นี่ก็ถือว่ายัง
ใช่
ยังน่ารักอยู่ต้องชื่นชมนะคะ
น่ารัก
คืออะไร